นายกอบจ.ลำพูนระบุพร้อมชี้แจงนะครับหลังจากถูกปปช.แจ้งข้อกล่าวหากรณีจัดซื้อชุดป้องกันโควิดแพงเกินจริงยืนยันว่าเป็นไปตามระเบียบราชการส่วนที่ราคาสูงเพราะว่าจัดซื้อในช่วงโรคระบาดครับ นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ในฐานะโฆษกปปช.แถลงแจ้งข้อกล่าวหานายนิรันดร์ด่านไพบูลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนหรืออบจ.ลำพูนกับพวก 18 คน ด้วยข้อกล่าวหาปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ กรณีดำเนินโครงการป้องกันผู้สูงอายุกลุ่มเสี่ยงติดโควิด -19 หรือชุดแคร์เซ็ตรวมมูลค่ากว่า 16 ล้านบาทโดยไม่สืบหาราคาตามข้อเท็จจริง ซึ่งจัดซื้อในราคาชุดละ 590 บาทจำนวน 27,700 ชุด ปปช.ได้สืบราคาจาก 25 ร้านค้าในจังหวัดลำพูน พบว่าราคา 315 บาทเท่านั้น ทั้งนี้ปปช.จะเปิดให้ผู้ถูกกล่าวหาเข้าสามารถชี้แจงได้ตามกระบวนการ นายนิรันดร์ชี้แจงกับทางผู้สื่อข่าวทางโทรศัพท์นะครับว่าจะไม่ขอให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมในเรื่องนี้เพราะเกรงจะถูกมองเป็นการโต้แย้งปปช.เบื้องต้นได้จัดเตรียมหลักฐานเพื่อเข้าไปชี้แจงแล้วยืนยันดำเนินการตามขั้นตอนและระเบียบราชการ ส่วนที่สินค้าราคาแพงก็เพราะจัดซื้อในช่วงโรคระบาด ด้านนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนครับระบุถึงการตั้งคณะกรรมการสอบสวนของทางจังหวัดดำเนินการทางวินัยและความผิดทางละเมิดเพื่อเรียกทรัพย์สินคืนครับ
ขั้นตอนของทางจังหวัดนะครับก็ หลังจากที่คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับชุดที่1ได้ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วรายงานมาที่ผมแล้วนะครับซึ่งผมก็ใช้พิจารณาดูแล้วเนี่ยก็ได้นำไปสู่การตั้งกรรมการในชุดที่2 3 4 อย่างที่ผมเรียนนะครับซึ่งในชุดที่2 3 4 ขณะนี้ก็มีเวลาทำงานอยู่ตามกฎหมายก็60 วันนะครับขณะนี้ก็มี การดำเนินการ เตรียมการเชิญผู้ที่จะต้องให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในกระบวนการสอบสวนอยู่ครับอยู่ระหว่างการดำเนินการครับ
ส่วนกรณีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งพักการปฏิบัติหน้าที่ของนายกอบจ.ลำพูน ทางจังหวัดได้ทำหนังสือส่งไปถึงกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับหารือว่าจะมีอำนาจสั่งพักงานหรือไม่แต่ยังไม่ได้คำตอบครับ